กกต.เป็นองค์กรอิสระ นะครับ กกต.คงไม่เร่งคดีขนาดนี้ จะให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สอง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นหมายความว่าสะท้อนให้เห็นว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องท่านราชก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง ใครจะไปอ้างเนี่ยอย่าไปเชื่อนะฮะอย่าไปเชื่อจะรู้จักส่วนตัวแล้วแต่แต่เรื่องการเมืองท่านไม่ได้รับผิดชอบแต่งานพระราชพิธีท่านรับผิดชอบโดยตรง นะครับอันนี้ก็เข้าใจโดยตรงกันนะ นะฮะก็เรียนให้ทราบนะครับเราอย่าไปเชื่อสมศักดิ์สมศักดิ์มันขี้โม้พูดไปเรื่อยไม่ได้พูดความจริง ความจริงสมศักดิ์นะพูดความจริงโดนคดีบานเลยที่ผ่านมาคือมาโต้เถียงกับผมหลายครั้งนะ ก็จนมติชนเขียนบอกว่าใครพูดความจริงก็ได้อยู่ในประเทศใครพูดโกหกต้องหนีออกนอกประเทศนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นกระแสข่าวนะที่เริ่มต้นจากพรรคสีแดงนะฮะแล้วก็ฝั่งส้มอย่างสมศักดิ์เจียมธีรสกุลผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสอง พยายามใส่ร้าย ท่านราชนะครับ พลอากาศ เอกสถิตพงศ์ นะครับราชเลขาพยายามจะใส่ร้ายพระราชินีว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง เรื่องของกลุ่มสวสีน้ำเงิน
มีคนอยากให้ผมพูดถึงนายพลสอเสือ ซึ่งผมก็รู้มาก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้าที่คุณณัฐพรโตประยูรจะเปยขึ้นมาว่ามีสอเสืออยู่สองคน นายพลคนนี้เอ่อไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดนะ เออนะครับ แต่เป็นนายพลคนหนึ่งที่ปลดเกษียณไปแล้วอายุเจ็ดสิบกว่า แล้วก็ มีค่อนข้างจะมี power ทางด้านการทหารนะครับ แล้วก็เข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระต่างๆ แล้วโดยเฉพาะเรื่องของสวสีน้ำเงินด้วย ตอนนี้มีความพยายามนะครับที่จะล้างผิดให้กับสวสีน้ำเงินนะครับ โดยการเป็นล็อบบี้องค์กรอิสระต่างๆ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก้าว มันเกินกว่าที่จะไปไกล่เกลี่ยได้ละนะครับ ทั้งหลักฐานต่างๆ ลองคิดตามผมนะ ถ้านายพลคนนี้ไกล่เกลี่ยได้นะ คงไกล่เกลี่ยตั้งแต่ต้นทางแล้ว แต่ไกล่เกลี่ยไม่ได้ ก็เลยมี ความคิดนะครับ มีความคิดที่จะทำการล้างไพ่ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็คือรัฐประหาร มีความคิดอย่างนี้จริงนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยาก ถ้ารัฐประหารขึ้นมา ใครได้ประโยชน์ครับ ตอนนี้คดีของสวสีน้ำเงินเนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็ม ถ้ารัฐประหารขึ้นมาก็คือจบเลย นะครับ ก็กลายเป็นว่าล้างไพ่ นะครับ ไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อ set zero เลย มัน มันเป็นการความมันเป็นความพยายามของ สีน้ำเงินด้วยนะมันไม่ใช่เป็นของนายพลคนนี้คนเดียว เป็นความพยายามของสีน้ำเงินด้วยที่จะ ให้ตัวเองรอดพ้นจากคดีนี้เพราะว่ามันโยงใยไปหมดอะ ยังไงมันก็ไม่รอดถ้าเกิดว่าทำอย่างตรงไปตรงมานะแต่ก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ผมคิดว่าความพยายามนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับจริงๆเขามาพูดเรื่องรัฐประหาร สองสาม วันนี้แหละแต่ส่วนตัวผมไม่อยากมาพูดเพราะอะไรนะ คือไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยพูดเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะ ถ้ามีการรัฐประหารขึ้นมาประเทศมันถอยหลังไปตลอดอยู่แล้ว คุณลองคิดดูนะครับถ้าการรัฐประหารนี่ทำให้ประเทศเจริญเนี่ยประเทศเราต้องเจริญไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะโดนรัฐประหารมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วคงจะเจริญไปตั้งนานแล้ว ถ้าการรัฐประหารทำให้การการคอร์รัปชันหมดไปประเทศเราก็ต้องไม่มีคอร์รัปชันละหรือมีน้อยที่สุดแต่ปรากฏว่าการคอร์รัปชันก็ยังมีอยู่ นะสตงเนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนว่ามันไปเกิดในสมัยไหนอนุมัติในสมัยไหน เพราะฉะนั้นการรัฐประหารมันไม่ทำให้ประเทศดีขึ้นและไม่ทำให้คอร์รัปชันหมดไป นี่คือการเข้าใจผิดอย่างรุนแรง อย่าสร้างฮีโร่ขึ้นมาคนหนึ่งเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดหรอก นะ ฮีโร่บ้าอะไรตรวจสอบทรัพย์สินเขาไม่ได้ นะ ผมเคยนั่งอยู่บ้านนักการเมืองท่านหนึ่งนะ ไอ้พวก ที่ทำรัฐประหารเนี่ยก็ไปติดต่อนักการเมืองท่านนี้ให้เข้ามาอยู่ด้วยกันโดย มีผลประโยชน์ตอบแทนกัน ซึ่งอย่างเงี้ย ผมเอามาพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรวะมันไม่มีหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์แต่ว่าผมนั่งอยู่ในเหตุการณ์ ก็มาเล่าสู่กันฟังอะครับว่านายพลคนนี้มีจริงนะเป็นอดีตนายทหารนะครับ แล้วมี ความคิด ที่จะช่วยเหลือนักการเมืองบางคนบางพรรค อันนี้เรื่องจริง แต่ส่วนตัวยังยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายก็ลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามีการรัฐประหารขึ้นมาจริงๆก็ถือว่าเป็นกรรมของประชาชนชาวไทยอย่างมาอย่างสาหัสสากรรจ์เลยคราวนี้นะครับ เพราะยุคนี้แล้วนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วด้วยนะ มันไม่ค่อยมีใครอยากจะคบประเทศไทยแล้วนะแล้วยังทำรัฐประหารมึงก็ลอยแพเลยคราวนี้เขาลอยแพเราเลย นะ ก็หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะ นายพลคนนี้เป็นใครเดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้แหละนายณัฐพลโตประยูรน่าจะมาเปิดเผยนะครับ สวัสดีครับฟุตกองครับ มีคนอยากให้ผมพูดถึงนายพลสอเสือ ซึ่งผมก็รู้มาก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้าที่คุณณัฐพรโตประยูรจะเปยขึ้นมาว่ามีสอเสืออยู่สองคน นายพลคนนี้เอ่อไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดนะ นะครับแต่เป็นนายพลคนหนึ่งที่ปลดเกษียณไปแล้วอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ มีค่อนข้างจะมี power ทางด้านการทหารนะครับแล้วก็เข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระต่างๆแล้วโดยเฉพาะเรื่องของสวสีน้ำเงินด้วย ตอนนี้มีความพยายามนะครับที่จะล้างผิดให้กับสวสีน้ำเงินนะครับ โดยการเป็นล็อบบี้องค์กรอิสระต่างๆแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก้าว มันเกินกว่าที่จะไปไกล่เกลี่ยได้ละนะครับทั้งหลักฐานต่างๆลองคิดตามผมนะถ้านายพลคนนี้ไกล่เกลี่ยได้นะคงไกล่เกลี่ยตั้งแต่ต้นทางละแต่ไกล่เกลี่ยไม่ได้ ก็เลยมี ความคิดนะครับมีความคิดที่จะทำการล้างไพ่ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือรัฐประหาร มีความคิดอย่างนี้จริงนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยาก ถ้ารัฐประหารขึ้นมาใครได้ประโยชน์ครับ ตอนนี้คดีของสวสีน้ำเงินเนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มถ้ารัฐประหารขึ้นมาก็คือจบเลย นะครับก็กลายเป็นว่าล้างไพ่ นะครับไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อ set zero เลย มัน มันเป็นการความมันเป็นความพยายามของ สีน้ำเงินด้วยนะมันไม่ใช่เป็นของนายพลคนนี้คนเดียว เป็นความพยายามของสีน้ำเงินด้วยที่จะ ให้ตัวเองรอดพ้นจากคดีนี้เพราะว่ามันโยงใยไปหมดอะ ยังไงมันก็ไม่รอดถ้าเกิดว่าทำอย่างตรงไปตรงมานะแต่ก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ผมคิดว่าความพยายามนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับจริงๆเขามาพูดเรื่องรัฐประหาร สองสาม วันนี้แหละแต่ส่วนตัวผมไม่อยากมาพูดเพราะอะไรนะ คือไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยพูดเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะ ถ้ามีการรัฐประหารขึ้นมาประเทศมันถอยหลังไปตลอดอยู่แล้ว คุณลองคิดดูนะครับถ้าการรัฐประหารนี่ทำให้ประเทศเจริญเนี่ยประเทศเราต้องเจริญไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะโดนรัฐประหารมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วคงจะเจริญไปตั้งนานแล้ว ถ้าการรัฐประหารทำให้การการคอร์รัปชันหมดไปประเทศเราก็ต้องไม่มีคอร์รัปชันละหรือมีน้อยที่สุด แต่ปรากฏว่าการคอร์รัปชันก็ยังมีอยู่ นะสตงเนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนว่ามันไปเกิดในสมัยไหนอนุมัติในสมัยไหนเพราะฉะนั้นการรัฐประหารมันไม่ทำให้ประเทศดีขึ้นและไม่ทำให้คอร์รัปชันหมดไป นี่คือการเข้าใจผิดอย่างรุนแรง อย่าสร้างฮีโร่ขึ้นมาคนหนึ่งเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดหรอก นะ ฮีโร่บ้าอะไรตรวจสอบทรัพย์สินเขาไม่ได้ นะ ผมเคยนั่งอยู่บ้านนักการเมืองท่านหนึ่งนะ ไอ้พวก ที่ทำรัฐประหารเนี่ยก็ไปติดต่อนักการเมืองท่านนี้ให้เข้ามาอยู่ด้วยกันโดย มีผลประโยชน์ตอบแทนกัน ซึ่งอย่างเงี้ย ผมเอามาพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรวะมันไม่มีหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์แต่ว่าผมนั่งอยู่ในเหตุการณ์ ก็มาเล่าสู่กันฟังอะครับว่านายพลคนนี้มีจริงนะเป็นอดีตนายทหารนะครับ แล้วมี ความคิด ที่จะช่วยเหลือนักการเมืองบางคนบางพรรค อันนี้เรื่องจริง แต่ส่วนตัวยังยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายก็ลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามีการรัฐประหารขึ้นมาจริงๆก็ถือว่าเป็นกรรมของประชาชนชาวไทยอย่างมหอย่างสาหัสสากรรจ์เลยคราวนี้นะครับ เพราะยุคนี้แล้วนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วด้วยนะ มันไม่ค่อยมีใครอยากจะคบประเทศไทยแล้วนะแล้วยังทำรัฐประหารมึงก็ลอยแพเลยคราวนี้เขาลอยแพเราเลย นะ ก็หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะ นายพลคนนี้เป็นใครเดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้แหละนายณัฐพลโตประยูรน่าจะเอามาเปิดเผยนะครับ สวัสดีครับฟุตกองครับ
เคยอยู่คนละขั้วแล้วก็หันมา สามัคคีกันได้เข้าใจกันได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอ ก็ขอให้เข้ามารวมกันแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติให้กับประชาชนมันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีจะไปโกรธกันทำไมอ่ะ
แล้วน้ำเงินกับแดงจะจับกัน
ก็ทุกวันนี้ก็จับกันอยู่ไหม
จะจะกอดกันโชว์ภาษี
ฮะ กอดไม่ได้เพราะว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นสุภาพสตรี
อ๋อ
อืม
แล้วพ่อนายก
ไม่บังควรอันนั้น ฮะ
กอดกอดกับพ่อนายก
<laughs> ถาม
หลังจากดร.ณัฐพรโตประยูร นะครับไปยื่นหนังสือให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะไปยื่น หนังสือ นะครับให้กับอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องศาลรัฐธรรมนูญให้บรรดาสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนหยุดปฏิบัติหน้าที่ และยุบพรรคภูมิใจไทย นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีการยื่นบอกมีสองสนะ คนหนึ่งก็เป็นสสเป็นนักการเมืองนะเป็นขอไปฮะคนหนึ่งเป็นส สเหมือนกันแต่เป็นสพลังงานนะอีกสหนึ่งนะ ก็แบบเป็นพลเอกสนะก็ขณะที่สมศักดิ์ จี เอ็ม ธีรสกุลก็บอกว่าเนี่ยเกี่ยวกับราชเลขาเกี่ยวกับพระราชินี นะในหลวงไม่เกี่ยวหรอกเพราะมัวแต่จะไปยุ่งเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวคือใส่ร้ายป้ายสีนะฮะซึ่งเป็นมีที่มาที่ไปทุกคนถ้ารู้ความจริงก็ อึ้งเลยทีเดียว สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะ อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยพอมีเสด็จพระดำเนินไปไหนเนี่ยอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ตามเสด็จไปด้วยมาเชียงใหม่ก็ตามด้วยนะไปภูฏาน ก็ได้เป็นรัฐมนตรีพิเศษอุ๊งอิ๊งไม่ได้ไปนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่ไป ก่อนหน้านั้นมีงานวิ่งขึ้นมานะสมเด็จพระราชินีก็ไปวิ่งด้วยอนุทินก็ใส่ชุดขาวไปก้มกราบพระราชินี นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละก็มีการเข้าใจว่าเรื่องของการเมือง นะฮะพระราชินีสั่งการไปยังท่านราชเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว นะจริงๆแล้วผมเรียนหุ้นส่วนนะ ตามความจริงเลย พระราชินีท่านไม่มีความรู้เรื่องของการเมือง นะในอดีตการทำงานของท่านเคยเป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนนะไม่ได้มีความรู้เรื่องของการเมือง ท่านราชนะครับ พลอากาศเอกสถิตพงษ์เนี่ย ท่านก็ไม่มีความรู้เรื่องการเมือง นะครับและท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองผมไปเจอหลายท่านละบางคนอ๋อมีแต่เป็นว่า เออมันก็เป็นเรื่องของคนอ้างอ่ะแต่ความจริงก็ก็มันไม่ใช่หรอกนะฮะสำหรับผมมันไม่ใช่หรอกนะฮะเพราะท่านไม่ได้รับผิดชอบเรื่องของการเมือง ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของการเมือง นะครับส่วนที่สมศักดิ์เจียมเจียสกุลจะเข้าใจในรูปแบบไหนก็สมศักดิ์ก็ไม่เคยพูดดีถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เลย นะที่สำคัญคือสมศักดิ์ตอนนี้หนีข้อหามาตราหนึ่งสองหลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศส นะครับที่ประเทศที่ยึดพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบปริตกรันตังปริตไปนะครับไปให้กับเขมรนะครับซึ่งยึดจากประเทศไทยไปตอนนี้ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลไปอยู่ประเทศนั้นได้รับการสนับสนุนทั้งงบประมาณต่างๆอยู่ที่นั่น จึงไม่ต้องแปลกใจ นะครับเขาก็เป็นคนที่รับผลประโยชน์จากฝรั่งเศส นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ จนเดินมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลายสิบคดีพรบคอมพิวเตอร์อีกต่างหากคือกุข่าว จนคนใกล้ตัวแฟนคลับทั้งหลายที่เอาไปแชร์ติดคุกติดตารางกันเป็นแถว สมศักดิ์ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆเลยนะครับ จากกรณีที่เขาออกมาโพสต์ข้อความ แล้วมีการเอาไปแชร์แล้วติดคุกติดตาราง นะครับผมเรียนย้ำนะทั้งท่านราชไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับ ใครเข้าใจว่าท่านราชเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไม่จริง ใครเข้าใจว่านะฮะพระราชินีเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไม่จริงแต่ท่านเนี่ยรู้จัก นะฮะ กับภรรยา ของอนุทินชาญวีรกูลไปเข้าเฝ้าบ่อยเพราะเป็นภรรยาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีแค่นั้นนะ ส่วนพยานหลักฐานประจักษ์พยานอื่นใดที่เกี่ยวข้องที่ไปร้องต่อปปชก็ไม่มีประจักษ์พยานใดๆที่ระบุว่าเกี่ยวข้องกับทั้งสองท่าน นะครับทั้งอีกหนึ่งพระองค์ไม่เกี่ยวข้อง นะครับมีแต่แปลงคำพูดลอยๆขึ้นมานั่นน่ะนะมีการกล่าวอ้างขึ้นมาซึ่งไม่มีใครออกมายืนยันข้อเท็จจริงอันนี้อธิบายหุ้นส่วนแบบตรงไปตรงมานะนะผมก็ไม่รู้จักพระราชินีโดยตรงผมก็เห็นท่านเป็นคนน่ารักเป็นคน happy คนไทยชอบมาพูดง่ายๆ นะครับ ผมไม่รู้จัก ท่านสถิตพงษ์เป็นการส่วนตัวนะครับไม่เคยเจอไม่เคยพบเลยนะครับ แต่ผมติดตามเรื่องราวต่างๆก็มาเล่าให้ฟัง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมติดตามข้อมูลทั้งทางตรงและทางอ้อมที่มาที่ไป นะและยืนยันว่าทั้งสองท่านไม่ได้เกี่ยวข้องนะเรื่องของการเมืองคนที่รับผิดชอบคือพรรคการเมืองสสสวที่เกี่ยวข้อง นะครับและถ้าไปเกี่ยวข้องจริง กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งคงไม่เร่งคดีขนาดนี้พูดง่ายๆเลย กกต.เป็นองค์กรอิสระ นะครับ กกต.คงไม่เร่งคดีขนาดนี้ จะให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สอง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นหมายความว่าสะท้อนให้เห็นว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องท่านราชก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง ใครจะไปอ้างเนี่ยอย่าไปเชื่อนะฮะอย่าไปเชื่อจะรู้จักส่วนตัวแล้วแต่แต่เรื่องการเมืองท่านไม่ได้รับผิดชอบแต่งานพระราชพิธีท่านรับผิดชอบโดยตรง นะครับอันนี้ก็เข้าใจโดยตรงกันนะ นะฮะก็เรียนให้ทราบนะครับเราอย่าไปเชื่อสมศักดิ์สมศักดิ์มันขี้โม้พูดไปเรื่อยไม่ได้พูดความจริง ความจริงสมศักดิ์นะพูดความจริงโดนคดีบานเลยที่ผ่านมาคือมาโต้เถียงกับผมหลายครั้งนะ ก็จนมติชนเขียนบอกว่าใครพูดความจริงก็ได้อยู่ในประเทศใครพูดโกหกต้องหนีออกนอกประเทศนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป